TOYOTA CAMRY เข้ามาใหม่นะครับ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ รถหน่วยงานผู้บริหารปลดประจำการนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าเป็น Camry สุดหรูนะครับปี สองพันสิบเจ็ด เครื่องยนต์เบนซิน นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับเพิ่งไปรับมาเมื่อเช้าเลยนะครับ ไปรับมาตอน เก้าโมงนะครับ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าสวยมาก ราคานะครับ ประหยัดสุดๆนะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้เลขทะเบียน Lucky Number คันนี้ไปนะครับ คันนี้คือ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ ตัว G ปี สองพันสิบเจ็ด สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับนะวันนี้เดี๋ยวพอดีมา test ไมล์ใหม่ด้วยนะครับ test ไมล์ใหม่นะครับ ก็วันนี้เอา Camry นะครับเข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ ที่แจ้งไว้ในไลฟ์สดนั่นเองนะครับว่า วันนี้จะซื้อ Camry เข้ามานะครับ ก็ซื้อไปเมื่อวานช่วงช่วงเย็น แล้วก็เมื่อเช้าไปรับมานะครับ คันนี้คือ TOYOTA CAMRY นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ Minor Change นะครับ เลขทะเบียน Lucky Number นะครับ หนึ่งสาม นะครับ ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้สลับนะครับ ถ้าไปประมูลทะเบียนนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าราคานี้มีหลักครึ่งแสนเหมือนกัน นะครับสำหรับทะเบียนเลขสองหลักนะครับ แล้วก็สวยๆแบบนี้ป้ายทะเบียนก็ดูแบบโล่งๆเลย นะครับ ตัวตัวรถคันนี้นะครับ เป็นรถหน่วยงานนะครับ ผู้บริหารปลดประจำการนะครับ เป็นรถสำรองของหน่วยงานนะ เพราะว่าเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโล นะครับ ตัวรถเป็น สองจุดศูนย์ จี นะครับ ตัวนี้หน้านี้จะพัดหน้านี้จะมีตั้งแต่ตัวปี สิบเจ็ดแต่หน้านี้มีตั้งแต่ปี สิบห้า นะครับ ถึงปลายปีถึงต้นปี สิบแปด นะพอปลายปี สิบแปด ก็จะผลิตเป็นตัว Minor Change ทั้งคันแล้ว นะครับ คันนี้เขาเรียกว่าโฉม Minor Change ปี สิบห้า นะครับ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นโฉม Minor Change ปี สิบแปด นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ออปชั่นข้างในก็เยอะนะ ดิสสี่ล้อนะครับ ล้อยางเบิกใหม่ นะครับ กระจกโตโยต้าแท้ทุกบาน รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับ อันนี้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟดวงหลักนะครับ แล้วก็ไฟสูงเป็นหลอดไส้นะครับ มีไฟ daytime นะครับ เป็น แอล อี ดี แบบ bright beam ตรงนี้นะครับ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ นะครับ ด้านล่างมีเซ็นเซอร์ สอง จุด นะครับ แล้วก็ชุด ก่อนที่ครอบไฟตัดหมอกเนี่ยก็จะมีสีอย่างนี้ คล้ายๆตัว Eximo นะครับ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้สวย <coughs> สวยคือรถไมล์น้อย แล้วก็สีเนี่ยเดิมทั้งคันเลยนะครับ ใครที่อยากได้รถหรูๆนะผ่อนไม่แพงนะครับ เพราะว่าคันนี้ราคาประหยัดนะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท นะครับ ดูชุดกันชนด้านหน้าก็แนบสนิทแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็หัวฉีดเป็น ดี โฟร์ เอส นะครับ คือหนึ่งสูบจะมีหัวฉีดสองหัวนะครับ จะช่วยสลับกัน นะครับ ละอองมันจะบางๆ แล้วมันจะทำให้ประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดีนะครับ ก็เป็นเป็นระบบการทำงานของเครื่องยนต์ของ TOYOTA CAMRY นั่นเอง นะครับ ตัวนี้เป็นดิสคู่หน้าไอ้ดิสสี่ล้อเลยนะครับ รัดด้วยยาง Ecopia นะครับของ Bridgestone นะครับ ยางตัวนี้ก็เป็นปี ยี่สิบ นะครับ นะรถตรวจเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับ กระจกเดิมทุกบาน นะครับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวตรงปลาย นะครับภาษีพรบเดี๋ยวเราต่อให้ทั้งหมดนะครับนี่กระจกเดิม นะภาษีพรบเดี๋ยวเราต่อให้ทั้งหมดนะครับลูกค้าไม่ต้องกังวล นะครับจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับสำหรับ TOYOTA CAMRY นะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่ง ตัวฟิล์มนะครับ จะค่อนข้างเสื่อมเดี๋ยวทางบริษัทออโต้เปลี่ยนให้ นะครับกระจกนะครับเป็นกระจก safety นะครับมี Toyota Alarm นะครับเป็นกระจกนิรภัยนั่นเองนะครับคันนี้ก็มาพร้อมระบบ blind spot ด้านข้างกุญแจ smart keyless นะครับดูสีนะครับสวยมากๆเลยนะครับถ้าใครอยากได้ฟิล์มอยากได้กันสาดอะไรก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับทอโต้จัดให้ นะครับตัวนี้เป็นดิสสี่ล้อนะครับให้ดูเงาแสงของตัวรถนะครับว่าสวยมากนะครับคันนี้ นะครับยางก็เป็น Bridgestone Ecopia นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับดิสเบรก แบบเหลือๆนะเพราะว่าคันนี้ผมเป็นคนไปขับมาเมื่อเช้านี้นะครับก็ต้องบอกว่าเบรกนุ่มช่วงล่างดีมากและ handling พวงมาลัยแบบหนึบสุดๆนะครับนะนี่เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับแล้วก็ มีเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามีแอร์หลังนะครับแอร์เป็นระบบ dual zone นะครับพวงมาลัยเป็น full multifunction นะครับเกียร์ก็เป็นระบบเกียร์ถุงนะครับแบบขั้นบันได นะครับแผงประตูด้านในนะหรือที่ครอบตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้นะครับตัดสีเทากระจกเป็นออโต้ นะครับก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับเพราะว่ารถอ่ะเป็นรถหน่วยงานนะครับรถเขาประวัติศูนย์อยู่แล้วนะครับ เป็นองค์เป็นอาร์คเดิมอยู่ครบหมด นะครับสวยๆเนียนๆแบบนี้นะครับถ้าใครที่กำลังสนใจนะ อยากได้แคมรี่สักคันหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะครับก็ชมคลิปนี้ได้เลยเนี่ยหัวน็อตแก้มเดิมนะไม่เคยแกะชิ้นนี้นะครับบ่งบอกได้เลย นะครับรถเรารับประกันโครงสร้างนะครับ body ตัวถังนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับดูกระดุงดูเนี่ยเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับสวยๆนะครับ รถเราตรวจประวัติมาแล้วนะครับ นะแล้วคือเบื้องต้นนะครับก่อนซื้อนะครับผมก็จะไปดูรถเองนะครับแล้วก็ ตรวจเอารถไปตรวจประวัตินะเพราะว่าลูกค้าที่จะซื้อรถต่อจากเรานะครับ ต้องทราบประวัติตัวรถนะครับแล้วก็ดูที่ไปที่มาแล้วผมก็สามารถอธิบายได้ทุกตรงนะครับเพราะว่ารถซื้อมากับมือนะครับ รถสวยมากๆนะแผ่นพรมเป็นเพจเดิมอยู่ครบ นะครับจูนปีสิบเจ็ดนะครับก็คือมิถุนาปีสิบเจ็ดนั่นเองนะครับสำหรับรถที่คันนี้ที่ผลิตออกมานะครับ กระจกก็เป็นกระจกโตโยต้าแท้หมดเลยนะครับทุกบาน นะครับแล้วก็มีม่านข้างนิรภัยนะม่านข้างนิรภัยมานะครับสำหรับแคมรี่มีม่านข้างนิรภัยมีม่านหลังไฟฟ้า นะครับ กระจกเป็นออโต้หมดเลยนะครับเป็นออโต้สไลด์หมดเลยนะครับผมบอกเลยว่ารถสวยมากๆคันนี้นะครับรถหน่วยงานผู้บริหารนะเพิ่งเข้ามานะครับเราล้างไปแต่ข้างนอกนะข้างในเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับเราล้างไปแต่ข้างนอกข้างในก็จะเป็นเบาะสีเบจนะครับมีแอร์ด้านหลัง นะครับมีที่เท้าแขนขนาดใหญ่นะครับรุ่นนี้คือ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับก็มีที่เปิดตรงนี้นะถ้าเป็น สองจุดห้า ตัว G เนี่ย เหมือนมันจะเป็นตัวเบาะส้มคอนโซลดำอะไรประมาณนี้นะครับมันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับม่านหลังไฟฟ้าอยู่ตรงนู้น นะครับ คือรถคันนี้ผมบอกเลยถ้าใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับ เพราะว่า TOYOTA CAMRY โฉมปี สิบเจ็ด สิบแปด เนี่ยผมบอกเลยว่าที่ทอโต้ขายดีสุดๆนะครับด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้สี่จุดนะครับเซ็นเซอร์มาให้สี่จุดแล้วก็มี diffuser ด้านล่างพร้อมตัว ไฟทับทิมนะครับที่อยู่ด้านท้ายนั่นเองนะครับโลโก้ก็ครบเลยนะครับซ้ายแคมรี่ขวา สองจุดศูนย์ นะครับด้านล่างเป็นระบบการทำงานของหัวฉีด ดี โฟร์ เอส นั่นเอง นะครับฝาท้ายเปิดไฟฟ้าได้ นะฝาท้ายเปิดไฟฟ้าได้เนี่ยผมเปิดละนะครับมันก็จะกระดกขึ้นมานะครับเราก็สามารถดูด้านในได้เลยว่ารถสภาพเดิม นะครับ รถเก๋งเนาะก็ดูช่วงท้ายเนี่ยนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์ครอยต่อต่างๆนะครับ เดิมครบไหมนะครับเนี่ยอันนี้รถมันยังไม่ได้ล้างจริงนะครับผมต้องขออภัย นะครับแล้วก็พวกซีลต่างๆนะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะจะให้ดูขึ้นมาด้วยนะครับดูช่วงไฟท้ายเนี่ยถ้าเป็นอันเนี้ย โกอิโตะนะครับมันก็คือไฟท้ายแท้โรงงานนะครับแต่ถ้าใครดูลึกหน่อยนะครับก็ดูหัวน็อต นะครับฝาท้ายไม่เคยแกะนี่ นะครับประมาณนี้นะครับเวลาถ้าจะเลือกซื้อรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ลองดูเนี่ยก็ไฟท้ายเดิมเม็ดอาร์คเดิมทางมะพร้าวเดิม นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้การันตีได้เลยว่าเป็นรถ ไม่เคยชนไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะล้อแม็กก็เป็นยางอะไหล่ นะครับแล้วก็ตัว คมไอตัวพื้นด้านล่างนะก็จะเห็นซีลทางมะพร้าวอยู่นะครับแล้วก็ตัวแผ่นปะอะไรต่างๆนะครับ รถแคมรี่ต้องบอกว่าโฉมเนี้ยขายดีสุดๆเลยครับเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ดูมาจากไลฟ์สดนะครับทางเฟซเพจทอโต้นะครับหรือว่าก็โทรเข้ามาตามเบอร์ของผมนะศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับแล้วก็มาดูรถคันจริงที่บริษัททอโต้นั่นเอง นะครับเพราะว่าบริษัทเนี่ยตั้งอยู่ติดถนนใหญ่นะครับพอเวลามา ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์พอมาปุ๊บก็ลูกค้าก็จะเลี้ยวเข้ามาได้เลยเพราะว่าข้างหน้าก็จะเป็นแคมรี่ทั้งหมดนะครับรวมถึงสองคันนี้ด้วย นะครับ เนาะ ห้องโดยสารตอนสองก็จะเหมือนกันเนาะฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ที่ผมบอกนะครับเพราะว่ารถเป็นรถเดิมๆหน่วยงานมาเลย นะครับมีแอร์หลังนะครับรถแบบนี้จะไม่มีคราบยันนะเพราะว่ามันเป็นรถหน่วยงานนะครับเขาจะไม่ค่อยได้ทำอะไรกับรถเลยก็คือเอาไปใช้นะครับตามปีนะพอครบปุ๊บเขาก็ปลดออกมานะครับ พอฝั่งประตูคนขับนะครับก็จะมีตัว control ต่างๆนะครับกระจกไฟฟ้าสี่บาน central lock ล็อกกระจกเด็ก นะครับปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าแล้วก็มี memory เบาะให้สองจุด นะครับคันนี้ก็มี แอร์แบ็ก เจ็ดใบนะครับฟิล์ม สาม เอ็ม นะครับ Toyota นะครับที่ผมบอกว่าฟิล์มมันเสื่อมอ่ะเพราะว่าผมขับมาเองแล้วก็ ผมขับมาแล้วผมมองกระจกข้าง นะผมมองกระจกข้าง แล้วผมรู้สึกว่าเหมือน เหมือนมันจะเป็นลายๆอย่างนี้นะผมก็เลยแจ้งก่อนคันนี้ก็มีระบบ blind spot นะครับมีระบบ blind spot นะเนี่ยเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ยอันนี้คือ blind spot นะครับ มันเปิดปิดได้นะอันนี้อันนี้คือเปิดใช้งาน ครับอันนี้คือระบบ blind spot นะคันนี้คือ TOYOTA CAMRY นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเลขไมล์ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ฝั่งนี้ควบคุมวิทยุ ฝั่งนี้ควบคุมหน้าจอ นะครับ แอร์แบ็กเจ็ดใบ พวงมาลัยไม่มีถลอกเลยนะครับ ใหม่มากๆนะครับ มีระบบล็อกความเร็วด้วยนะก็คือ cruise control ตัวนี้ เวลากดใช้มันก็จะไปขึ้นที่หน้าจอตัวนู้นนะเห็นเขียวๆไหมครับ เวลาเลิกใช้ก็ปิดอย่างนี้นะครับ หน้าจอตัวนี้เป็น ซี ดี นะเป็น ซี ดี แต่เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าใครจะให้อัปเกรดเป็นจอก็แจ้งได้เลยนะครับ ระบบแอร์เป็น Dual Zone นะครับ เดี๋ยวต้องกด Dual ไว้นี่ ฝั่งนี้ ยี่สิบหก ฝั่งนี้ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็คือจะแบ่งโซนซ้ายโซนขวานะครับ ถ้าเป็นรุ่นปี สิบแปด ที่เป็นตัว Minor Change หรือเป็นตัว Premium นะครับ ก็จะแอร์ก็จะมี สาม โซนมีด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดม่านหลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็พวกอะไรนะอ่า power outlet นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับคอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้นะ แต่เป็นสีเบจนะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำ เกียร์เป็นเกียร์ถุงนะครับ แต่เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เมื่อเช้าก็ขับมา test เกียร์ test ช่วงล่างก็โอเค รถดีมากนะครับ แล้วก็มี wireless charge เปิดปิดได้แต่นี่คือ wireless charge ไม่ใช้ก็ปิดนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครหาอยู่นะครับ รายละเอียดแบบนี้นะ กับรถแบบไฟหน้าเปิดปิดออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้นะครับ สวยๆแบบนี้นะ มี blind spot มี parking sensor นะครับ มี traction control นะครับกุญแจ smart keyless เครื่องยนต์เบนซินล้วน ผมบอกเลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ดีมากนะครับ อัตราเร่งดีสุดๆเลยนะ Camry นะครับ เครื่องยนต์เป็นระบบ วี วี ที อาร์ ดับเบิลยู นะครับ ใช้หัวฉีด ดี โฟร์ เอส นะครับ ที่เป็น แปด หัว สี่ สูบเรียงนั่นเองนะครับบล็อกเครื่องยนต์ก็จะมีขนาดใหญ่เต็มห้องเครื่องนะครับ แบตเตอรี่เป็นแบตน้ำนะครับ ฝาฝาเครื่องเนี่ยไม่เคยเปิดนะครับ ดูนะ เดิมๆแห้งๆแบบนี้นะครับนะครับ หัวน็อตนะครับ เดิมๆหัวโช้คเดิมหมดนะครับ ฝากระโปรงเดิมโตโยต้านะครับ อันนี้หัวน็อตนะครับนี่มี paint mark ต่างๆ หัวน็อตเดิมครบหมด ซีลเซิร์นะครับ แก้มโครงแก้มข้างนะครับ เดิมทุกจุดนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถหน่วยงานปลดประจำการนะครับ ประวัติศูนย์แบบนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอ่ะอันนี้รถจะไม่ได้ล้างนะครับ เพิ่งซื้อเข้ามานะครับผมปลดให้เห็นเห็นเลยว่าให้ดูด้านในว่ารถเดิมๆนะครับ ไม่ได้มีหมกอะไรนะครับ มันมันแกะลำบากนิดนึงเพราะว่าใช้มือเดียวแกะ ถ้าเกิดดึงขึ้นมาเลยมันลั่นมันกระเด้งขึ้นมาแน่นอนนะครับ ไอ้จุดที่มันหลุดหลุดเนี่ย เพราะว่าตอนเอามาแล้วพอดีเขามันไม่มันไม่มีมานะครับ แต่ว่าเราติดให้ได้เหมือนเดิมนะครับเนี่ยคานนะซ้ายขวาเดิมหมดเลยนะครับ ก็คันนี้นะครับคือ TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน นะครับ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เอฟ ซี จะได้รถเก๋งซีดานนะครับ เครื่องยนต์ สองพัน นะครับ ประหยัดน้ำมันแล้วก็ได้ทะเบียน Lucky Number เบาะไฟฟ้าคู่หน้าช่วงล่างสุดเทพของคันนี้นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ